มีประโยชน์กับคนอื่นมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ คือขอบคุณนะคะ ต้องขอบคุณนะคะ <laughs> ขอโทษทีลูก คือจะบอกแบบนี้ค่ะ พอพี่ รู้อะไร ทั้งที่แบบบางทีพี่ก็คิดไปเองเหมือนกันว่ามันปกติอะไรเงี้ย แล้วพอพี่รู้ทันที ที่ทางคลินิกพัฒนาการเขาบอกว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ปกตินะ พี่ก็เลยรีบมาบอกเลยว่าต้องมีคนเข้าใจผิดหลายๆคนแน่ๆเลยว่าการที่เด็กพูดช้าหรือว่ามีปัญหาครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยปกติอ่ะบางทีเราจะต้องรีบแก้ไขเพื่อที่แบบเด็กจะได้แบบ ไม่พัฒนาการช้าหรือว่าจะได้เป็นเด็กที่ปกติ แล้วเราก็ต้องแก้ไขให้ถูกต้องด้วยนะ บางทีที่เด็กผิดปกติเนี่ยจะมีปัญหาหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นปัญหาครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ทะเลาะกัน หรือว่าคุณแม่เป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็ไม่ได้รับการรักษาแล้วมันจะมีผลกระทบต่อลูก เพราะความสุขของคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันส่งผลต่อลูกหมด แล้วพอลูกไม่มีความสุขแล้วลูกโตขึ้นมา แล้วก็ไปเป็นพ่อแม่คนอีกเนี่ยมันจะยาวยาวกันไปเป็นทอดๆเลย มาอัปเดตนะคะ จากเมื่อวานจนถึงวันนี้เนี่ยวันนี้พี่ก็พาคุณแม่ไป ถ้าคุณหมอคนเก่าที่ดูแลในเรื่องของจิตวิทยาเนี่ยแบบไม่โอเคหรือว่าให้ยาแล้วแบบไม่ได้ดีขึ้นเนี่ยค่ะก็อาจจะต้องเปลี่ยนยาเปลี่ยนคุณหมอนะคะ คือเราไม่ต้องไปโทษว่าใครผิดอะไรใครถูกนะคะ แล้วก็การที่คุณแม่เป็นโรคซึมเศร้ามาจะเจออะไรมาก็แล้วแต่ครอบครัวที่เลี้ยงดูมาแบบไม่ดีไม่เข้าใจ เราก็ไม่ได้ต้องไปโทษครอบครัว เพราะว่า คือคนสมัยก่อนเนาะบางทีก็แบบโดนกันมาเป็นทอดๆๆๆทีเนี้ยให้มันจบอยู่ที่รุ่นเรา ก็พี่ก็เลยแบบพยายามแบบดูแลพี่สะใภ้ดูแลครอบครัวพี่ให้แบบให้มันดีที่สุดดังนั้นใครที่เป็นโรคซึมเศร้านะคะ ก็พยายามรักษาตัวเองให้ดีขึ้นให้ได้ค่ะ โดยการที่แบบเจอหมอที่ดีให้ได้เจอยาที่ถูกให้ได้ใช่ไหมคะทีนี้พอเราโอเคใช่ไหมคะไม่คิดมากไม่คิดลบใช่ไหมคะพอเรามาเลี้ยงดูลูกเนี่ยลูกก็จะโอเคมากขึ้นนะคะ แล้วอย่างเรื่องลูกที่พัฒนาการช้าไม่เป็นไรค่ะ เราค่อยๆฝึกไปก็ได้ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่แน่ใจอะไรเนี่ย ก็อยากให้ไปปรึกษาคลินิกไปปรึกษาแพทย์นะคะ มีคนถามหลายคนเลยค่ะว่า มีคลินิกอะไรนะคะ เมื่อวานคือคลินิกพัฒนาการที่โรงพยาบาลบางบัวทองค่ะ หรือทุกคนจะมีคลินิกที่แบบที่ดีสำหรับตัวเองก็ได้แต่อันเนี้ยน้ำมนต์อ่ะเขาใช้สิทธิ์อะค่ะใช้สิทธิ์ ที่บางบัวทองอะค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็เจอพี่ส้มที่เป็นนางพยาบาลที่คลินิกพัฒนาการนะคะ คือให้คำปรึกษาดีมากๆเลยค่ะ ก็คือตอนนี้ก็จะมีการแบบเดี๋ยว นัดพบนักจิตวิทยาเด็กนะคะ ว่าโอเคน้องต้องฝึกต้องอะไรไหมหรือว่าโอเค เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่กลับมาฝึกเองได้ จากที่คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่รู้เนาะว่าจะต้องฝึกน้องแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชี้หูตาคอจมูกปากอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณแม่เขาก็เป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็แบบต้องรักษาตัวเองด้วย คนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยคนในครอบครัวก็ต้องเข้าใจเขามากๆนะคะ เพราะว่าคนเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยเขาก็จะแบบสารเคมีในสมองเนี่ยหลั่งออกมาผิดปกตินะคะ ทุกคนถ้าใครไม่เข้าใจมากๆเนี่ยก็ยิ่งไปทำอะไรที่มันกระทบกระเทือนจิตใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีส่งผลกันทุกอย่างเลยค่ะ ดังนั้นคือเนี่ยมันไม่มีผิดไม่มีถูกแต่ว่าเราพยายามช่วยนะคะ เพื่อที่เด็กคนนึงจะเติบโตมาในที่แบบ จะได้ไม่เป็นปัญหาอีก ต่อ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 กันไปเป็นทอดๆทอดกันไปนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กมีปัญหาเด็กโตขึ้นมาแบบมีปัญหา แล้วเด็กไปเป็นพ่อแม่และเด็กมามีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ทุกอย่างก็ ทำให้เดินให้ถูกทางอะค่ะ ถ้ามีประโยชน์อะไรอีกอัปเดตอะไรอีก อย่างวันเนี้ยพี่ก็รับคุณแม่น้องน้ำมนต์นะคะ ที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยไปจัดการแบบเปลี่ยนหมอเปลี่ยนโรงพยาบาลจะได้แบบดีขึ้นนะคะ แล้วก็ ไม่ต้องโทษตัวเอง เข้าใจค่ะว่า เวลาที่เราทำอะไรผิดเนี่ยสุดท้ายเนี่ยพอเราเห็นลูกช้า หรือครอบครัวมีปัญหาเนี่ยยิ่งคนเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยจะโทษตัวเอง ให้อภัยตัวเองนะคะ ทุกคนต่อให้จะเป็นโรคซึมเศร้า หรือไม่เป็นโรคซึมเศร้าก็แล้วแต่ เราโทษตัวเองอะ่ะมันไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ สู้ๆนะคะ พี่เฟิร์สเป็นกำลังใจให้ให้อภัยตัวเองให้ได้นะคะ แล้วผ่านมันไปให้ได้แล้วก็อยู่กับปัจจุบันเดินไปข้างหน้า แล้วก็ฝึกลูกตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ ทุกคน เพราะว่าโฟกัสที่ลูกเลยค่ะ ลูกจะได้แบบ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจที่หลังอะค่ะ ว่าแบบมันเป็นเพราะเราอีกนะคะ ที่ผ่านมาไม่เป็นไรช่างแม่งมันนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆนะคะ เดี๋ยวพี่มีอะไรพี่ก็จะมาอัปเดตอีกนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อแบบสังคมเป็นประโยชน์ต่อครอบครัวหลาย ๆ ครอบครัวนะคะ เป็นประโยชน์ต่อเด็กด้วยนะคะ